ล่องลอยเล่นเล่นในสายลม ล่องลอยเล่นเล่นในสายลม แม่เอ๋ยชื่นชมโอ้นี่เป็นไหนไหน แค่สีเบาเบา ว่าบางบาง แค่สีเบาเบา ว่าบางบาง พอเอ๋ยโลดทางขี่เล่นชื่นใจ ล่องลอยให้สุดเอ๋ย ไม่สะดุดอะไร ชื่นอกชื่นใจ ของโกมิน โกมินก็เพลิดเพลินอยู่กับ ผ้าแพรสีของเขา ในสายลม ชื่นอกชื่นใจ แล้วก็โบกมือโบกไม้ให้กับนายกบนายเปี้ยงที่ตามคอยดูอยู่นั้น ตอนนี้เราจะหยุดยั้งตั้งไว้ก่อน เราจะย้อนมาที่เมืองบาดาล ที่เมืองบาดาลนั้น ยังมี มารยสาที่ครองเมืองใต้บาดาล จนทำให้ มีลูกชาย อีกคนหนึ่ง ชื่อเจ้าพญานาคิน เจ้าพญานาคินนี่เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน คนโปรดของเขาเลยทีเดียว เราจะต้อง ได้พบกับเจ้านาคินเสียก่อน เอวนันตนาคินไม่ทักถามดังนี้เรานาแสนดีใจ เป็นหนุ่มเป็นแน่นก็ขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นแน่นก็ขึ้นมาองค์พระบิดาท่านรักท่านใคร ตามใจ ทุกเวลาและตามใจทุกเวลาตัวเรานี่น่าสบายใจสบายใจ เรานามว่านาคิน เป็นลูกของคุณพ่อท่านท้าวกโตหน คุณพ่อท่านท้าวกโตหนเนี่ยชื่อเสียงเรืองนามกึกก้องเกรียงไกล ไปทางไหนมาทางไหนก็ต้องได้มีคนเกรงกลัวเคารพรักใคร่ แล้วก็มีคนนับหน้าถือตาเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นเจ้าบาดาลแห่งนี้ วันนี้เราเป็นหนุ่มเป็นแน่นแล้วก็ยังไม่เต็มตัวก็จริงอยู่แต่ว่าเรามีความคิดความอ่านที่อยากจะรู้อยากจะเห็น เพราะนั้น เราเนี่ย จะอยากขึ้นไปท่องเที่ยวบนโลกมนุษย์เพราะที่เขาไปกันมาแล้วก็มาบอกเราว่าบนโลกมนุษย์มันมีแต่ความ ชื่นเย็นมันมีแต่ความหอมกรุ่น ไม่เหมือนกับใต้บาดาลของเรา เพราะฉะนั้นในเมื่อเราได้ฟังคนนู้นคนนี้พูดอย่างนั้นอย่างนี้ก็อยากจะไปดูว่าบนโลกมนุษย์มันจะมีความชื่นเย็นยังไงมีความหอมกรุ่นด้วยดอกเกสรดอกไม้ดอกมาลาอย่างไร อยากจะรู้กับตัวอยากจะเห็นกับตา เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปหาคุณพ่อ หวังเหลือเกินว่าคุณพ่อไม่ขัดอกขัดใจนาคินไปอย่างแน่ เพื่อจะขออนุญาตคุณพ่อเนี่ย ออกไปท่องเที่ยวบนโลกมนุษย์สักพักหนึ่ง แล้วก็ชื่นอกชื่นใจแล้วก็ค่อยกลับมายังใต้บาดาลเหมือนเดิมทีเดียว คุณพ่อคงอนุญาตให้เป็นอย่างนี้ ตรงไปหาคุณพ่อจะดีกว่าปีชาวดี เราในนามปโตคน เป็นผู้ครองใต้บาดาล แล้วในใต้บาดาลนั้น มีฟังคำสั่งแต่เราจะเพียงคนเดียวเท่านั้น ไม่ใครมีละเมิดกฎเกณฑ์กติกา ไม่มีใครที่จะต่อต้านความคิดความอ่านหรือว่าการกระทำใดๆของเรา เราชี้นกต้องเป็นนกชี้ไม้ต้องเป็นไม้ เพราะฉะนั้น ความยิ่งใหญ่อันนี้แหละ มันทำให้เราเนี่ยมีความยิ่งใหญ่ตราบเท่าทุกวันนี้แถมยังมีลูกชายตอนนี้สุดแก้วหูแก้วหูแหวนของเรา กำลังจะเติบโตเป็นหนุ่มเป็นแน่นด้วย แล้วนาคินลูกของเราเนี่ย มันช่างพูดช่างจาช่างไถ่ถามช่างอะไรคิดนู่นคิดนี่ วันก่อนมาถามเราว่าโลกมนุษย์เนี่ย มันมีความเป็นมาอย่างไรหรือว่ามีความ ชื่นอกชื่นใจอย่างไรเห็น คนที่ไปมาแล้วเนี่ยมาเล่ามาพูดกัน ไอ้เราก็บอกว่าโลกมนุษย์นี่เขาก็อยู่แบบตามภาษาชาวมนุษย์ของเขา เขารักหอมรักเย็น รักมีความสดชื่นนะ ก็มีได้ทุกเวลาที่โลกมนุษย์ เพราะฉะนั้น เราจะต้องดูแลเขาอย่างดีนะทีนี้จะเป็นตัวแทนของเราต่อไปเพื่อดูแล ใต้บาดาลต่อไปด้วย เอวานันนาคินไม่ทักษาแล้วก็ตรงเข้ามาหาบิดาโดยไว เราความไปตามทีแล้วก็ต้องความไปตามทีให้บิดาเรานี่ฟังและเข้าใจ